สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กับช่องเชียร์ลิเวอร์พูลกันนะครับผมหากถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมมาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับด้วย เก้า วันสำคัญของทีมลิเวอร์พูลในช่วงปีซีซั่นนี้ที่พวกเราชาวลิเวอร์พูลควรรู้ไว้นะครับผมวันสำคัญวันที่หนึ่งนะครับก็คือวันตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกเปิดนะครับก็จะเปิดในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับและจะปิดในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับผมวันสำคัญวันที่สองนะครับก็คือวันเริ่มแข่งยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเริ่มแข่งกันตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะครับผมวันสำคัญวันที่สามนะครับก็คือวันประกาศโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับจะประกาศโปรแกรมการแข่งขันฤดูกาลใหม่ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับเดือนนี้เราก็จะได้ทราบกันแล้วนะครับผมวันสำคัญวันที่สี่นะครับก็คือวันเริ่มแข่งโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ นะครับโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะเริ่มแข่งกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะครับผมวันสำคัญวันที่ห้านะครับคือวันเริ่มต้นปีซีซั่นของทีมลิเวอร์พูลนะครับฤดูกาลใหม่นี้นะครับลิเวอร์พูลเริ่มปีซีซั่นเร็วขึ้นหนึ่งสัปดาห์นะครับผมโดยวันเริ่มต้นปีซีซั่นก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับผมวันสำคัญวันที่หกนะครับก็คือวันที่ลิเวอร์พูลลงเล่นเกมอุ่นเครื่องนัดแรกนะครับกับเรอัลเบติสที่อเมริกานะครับผมวันสำคัญวันที่เจ็ดนะครับคือวันที่ลิเวอร์พูลลงแข่งเกมอุ่นเครื่องนัดที่สองกับอาร์เซนอลนะครับที่อเมริกาเช่นกันนะครับผมวันสำคัญวันที่แปดนะครับคือวันที่ลิเวอร์พูลลงเล่นเกมอุ่นเครื่องนัดที่สามนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อเมริกานะครับและวันสำคัญนะครับวันที่เก้านะครับก็คือวันนะครับเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะครับก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็น เก้า วันสำคัญนะครับที่พวกเราชาวลิเวอร์พูลควรรู้ไว้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ สิบ รายชื่อนักเตะลิเวอร์พูลที่ได้ไปเล่นยูโร สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนแล้วนะครับ คนแรกนะครับก็คือร็อบโบนะครับโรเบอร์สันนะครับก็จะลงช่วยนะครับทีมชาติสกอตแลนด์เจอกับเยอรมนีนะครับเจอกับสวิตเซอร์แลนด์และเจอกับฮังการีนะครับผม คนต่อมานะครับก็เป็นโซบอสไลน์นะครับลงช่วยทีมชาติฮังการีนะครับโดยเจอกับทีมสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันและสกอตแลนด์ของร็อบโบนะครับผม กลุ่มต่อมานะครับก็เป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและโกเมสนะครับก็ติดทีมชาติอังกฤษทั้งคู่นะครับโดยอังกฤษนะครับจะเจอกับเซอร์เบียเดนมาร์กและสโลวาเนียนะครับผม ต่อมานะครับกลุ่มต่อมานะครับก็เป็นฟานไดค์กาโปและกาเฟนแบกนะครับ ก็นะครับต้องเจอกับโปแลนด์นะครับฝรั่งเศสและออสเตรียนะครับสำหรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้นะครับผมต่อมานะครับโคนาเต้นะครับก็ถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสแน่นอนแล้วนะครับฝรั่งเศสอยู่กลุ่มเดียวกันกับออสเตรียนะครับเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์นะครับโอ้โหโคนาเต้ก็จะปะทะแข่งกับฟานไดนะครับผม คนต่อมานะครับก็เป็นจาลอนนะครับผู้รักษาประตูตัวสำรองของเรานะครับก็ติดทีมชาติเช็กนะครับเช็กนะครับก็อยู่กลุ่มเดียวกันกับโปรตุเกสนะครับจอร์เจียและตุรกีนะครับผมคนต่อมานะครับก็เป็นดิโอโกโชตานะครับก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเช็กตุรกีและจอร์เจียนะครับนี่ก็เป็นสิบรายชื่อนักเตะลิเวอร์พูลที่ได้ไปเล่นยูโร สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนแล้วนะครับผมก็หวังว่านักเตะทั้งหมดนะครับจะโชว์ฟอร์มกันได้ดีและไม่เจออาการบาดเจ็บนะครับระหว่างไปช่วยให้กับทีมชาตินะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ของวิลเลียมซาลิบากันนะครับล่าสุดวิลเลียมซาลิบากองหลังทีมอาร์เซนอลนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงฟานไดค์ผ่านทางเรอกิฟไว้ว่าเขานะครับรู้สึกว่าฟานไดค์มีออร่าอยู่ที่ตัวนะครับฟานไดค์คือเจ้านายนะครับที่คอยสั่งการนักเตะในสนามทุกอย่างฟานไดค์ทำให้ผู้เล่นกองหน้าของคู่แข่งกลัวนะครับทุกวันนี้นะครับเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าฟานไดค์รู้สึกอย่างไรนะครับเพราะเขาก็รู้สึกแบบเดียวกันกับฟานไดค์เวลาลงสนามนะครับถ้าให้พูดตามตรงนะครับเขาคิดว่าตัวเขาอยู่ในสามอันดับแรกนะครับของกองหลังที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลมีแนวรับที่ดีที่สุดแม้ส่วนตัวแล้วเขาจะเป็นคนที่ถ่อมตัวมากนะครับแต่เขาเชื่อว่าตอนนี้เขาอยู่ในสามอันดับแรกของกองหลังที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกนะครับผมนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับของซาลิบานะครับที่ออกมาชื่นชมฟานไดนะครับและก็ออกมายกย่องตัวเองในเวลาเดียวกันนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ล่าสุดของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กันนะครับแม็กก้านะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ ที วาย ซี Sport สื่อดังในประเทศอาร์เจนตินาไว้ว่าช่วงที่คล็อปอำลาทีมนะครับเขาและคล็อปได้กอดบอกลากันนะครับก่อนที่คล็อปจะพูดให้เขาฟังว่ามันน่าเสียดายที่อยู่ด้วยกันแค่ปีเดียวเท่านั้นแม้คล็อปจะพูดแบบนั้นนะครับแต่สำหรับเขาแล้วเขาเชื่อมั่นในอนาคตของตัวเองที่ลิเวอร์พูลนะครับและกำลังตั้งตารอทุกสิ่งที่กำลังจะมาถึงอยู่เขาเชื่อว่าตัวเขานะครับอยู่ในสโมสรที่เหมาะสมต่อการเติบโตของเขาแล้วชีวิตของเขาที่ลิเวอร์พูลเป็นไปด้วยดีนะครับทีมลิเวอร์พูลไม่ใช่สโมสรที่มีอีโก้ทุกคนภายในทีมพยายามช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้เสมอเขาสนุกนะครับกับการได้ลงเล่นหลายตำแหน่งให้กับทีมมากและมีความสุขที่ได้อยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลนะครับแม็กก้านะครับยังเปิดเผยว่าเขานะครับรู้ว่าทีมอาชาติอาร์เจนตินานั้นเป็นทีมที่เก่งแค่ไหนเขาเชื่อว่าอาร์เจนตินาสามารถเอาชนะได้ทุกทีมแต่ช่วง สองถึงสาม สามเดือนที่ผ่านมานะครับทีมชาติอุรุกวัยเอกวาดอร์และโคลัมเบียแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมมากและบราซิลนะครับก็มีผู้เล่นชั้นยอดอยู่หลายคนเช่นกันโคปาอเมริกาครั้งนี้นะครับจึงเป็นรายการแข่งขันที่ยากมากครั้งหนึ่งเลยนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของแม็กก้านะครับแม็กก้าก็ยืนยันแล้วนะครับว่ามีความสุขกับการอยู่กับทีมลิเวอร์พูลนะครับและสนุกนะครับกับการได้ลงเล่นหลายตำแหน่งให้กับทีมนะครับก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับว่าบทบาทของแม็กก้าในทีมลิเวอร์พูลยุคสล็อตจะเป็นเช่นไรนะครับมารอดูและให้กำลังใจแม็กก้าไปด้วยกันนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากทางโรมาโน่นะครับล่าสุดโรมาโน่นะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางเว็บไซต์ give me sport dot com ที่เขาไปรับงานพิเศษว่าบากาโยโก้นักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของทีม พี เอส วี เป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลรู้จักเป็นอย่างดีมากนะครับไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับที่สนใจบากาโยโก้ในเวลานี้นะครับมีหลายสโมสรเลยที่จับตามองนักเตะรายนี้อยู่เช่นกันนะครับในขณะนี้นะครับน่าจะมีประมาณ หกถึงเจ็ด สโมสรเลยนะครับที่จับตาบากาโยโก้อยู่นะครับเพราะดาวรุ่งรายนี้นะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในตำแหน่งของเขานะครับในขณะนี้นะครับโรมาโน่ยังไม่ทราบถึงความคืบหน้าใดๆระหว่างบากาโยโก้กับลิเวอร์พูลแต่ในแง่ของการสอดส่องฟอร์มการเล่นนะครับลิเวอร์พูลรู้จักบากาโยโก้เป็นอย่างดีนะครับแต่ลิเวอร์พูลยังไม่ได้เจรจาแบบรูปธรรมแต่อย่างใด ในเวลานี้นะครับ คาดว่าบากาโยโก้น่าจะต้องการใช้เวลาในการสำรวจสโมสรที่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของเขานะครับ ชื่อของบากาโยโก้นะครับจะมีความเกี่ยวข้องกับข่าวตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนนะครับ แต่ในขณะนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆรอบตัวบากาโยโก้นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลจากทางโรมาโน่นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่เรื่องของยาคูบามินเตนะครับอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์นี้นะครับล่าสุดนะครับทางลุคเอ็ดเวิร์ดนะครับจากสื่อดังอย่างเทเลกราฟนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังสนใจในตัวของยาคูบามินเตนะครับปีกวัย สิบเก้า ปีของทีมนิวคาสเซิลนะครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วมินเตได้ถูกยืมตัวไปเล่นให้กับทีมเฟเยนูร์ดของอาร์เนอร์สล็อตนะครับผมคาดว่าทางนิวคาสเซิลนะครับน่าจะขายมินเตในราคาประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับหลังนิวคาสเซิลถูกบังคับต้องทำตามกฎ พี เอส อาร์ นะครับระหว่างที่มินเตเล่นให้กับเฟเยนูร์ดนะครับมินเตลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด เกมยิงไป สิบเอ็ด ประตูและทำไป หก แอสซิสต์นะครับโดยลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับซึ่งหลังจากเรื่องมินเตนะครับเป็นข่าวกับทีมลิเวอร์พูลได้ไม่นานนะครับก็มีคนไปค้นพบบทสัมภาษณ์ล่าสุดของมินเตนะครับที่ออกมาพูดถึงอนาคตของตัวเองผ่านสื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมซึ่งมินเตนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Voetbal International สื่อในเนเธอร์แลนด์ไว้ว่าในตอนนี้นะครับระหว่างที่เขาให้สัมภาษณ์อยู่นั้นนะครับเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปที่เขารู้ก็คือแฟนบอลเฟเยนูร์ดปฏิบัติกับเขาดีมากนะครับแต่เขาก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่าจะได้อยู่เฟเยนูร์ดต่อไปหรือย้ายไปที่อื่นนะครับเขาจึงอยากให้ทุกคนนะครับมารอดูอนาคตของเขากันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับล่าสุดนะครับยาคูบามินเตนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวกับทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม